สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่น่าฮักยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองไอ้น้องสาวลาวคำม่วน ทุกคนวันนี้ฮันตู้ฮันพาทุกคนมาเบิ่งเฮือนครัวตู้เนาะเพราะว่าเฮือนครัวตู้ฮันมันสิอยากหักแล้วก็เลยแบบว่าต้องได้แบบ ว่าหยังต้องได้เฮ็ดไม้เฮ็ดหยังนะก่อสร้างไม้หยังแต่ว่าก็ต้องได้แบบว่าเฮ็ดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยทุกคนเพราะว่า มันก็อิงตามงบตามประมาณเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า อัน เฮือนครัวอันตู้นี้นะเฮือนครัวคือทุกคนเห็นเนี่ยนี่ มันได้สร้างดุนนะทุกคนได้สร้างไว้แต่ตอนที่พ่อตู้หันเพิ่นยังบ่ทันเสียเนาะอันนี้ก็เพิ่นก็เสียมากอะสิเข้าสิบปีเนาะทุกคนเนาะก็เลยแบบว่ายังบ่ได้มีการอัปเดตสร้างสาหยังเลยเอาง่ายๆก็มันสิหักแหละทุกคน เด้ปวกหยังก็ขึ้นหลายแล้วทุกคนเนาะนี่เป็นปวกเป็นหยังก็ขึ้นแล้วก็ผ่าแอมผ่าหยังมันก็เริ่มออกเริ่มหยังไปแล้วทุกคน ปวกหยังก็ขึ้นไปแล้ว กับบ่ติเดียวนะทุกคนเนาะเพราะว่า เฮือนอันตู้หันมีแต่ผู้หญิงในส่วนหลายบ่บ่มีผู้ชายบ่มีหยังนะนี่เสามันก็จะเป็นแบบเสาน้อยๆหยังก็ต้องได้ค้ำได้หยังแบบนี้นะทุกคนเนาะนี่ มันก็ต้องได้ค้ำได้หยังเพราะว่า เสาทั้งพื้นทั้งหยังแบบนี้มันก็ปวกมันก็แห้งหลายแล้วทุกคน นี่ มันอยากหักอย่างหยังแล้วลงหลายแล้วเนาะ อันนี้ก็ได้หาเขาเจ้ามา ค้ำมาอย่างเนาะทุกคน ก็เลย ต้องได้แบบว่าทุกคนบุกบืนอะไรแบบว่าต้องได้ค่อยเฮ็ดค่อยทำค่อยสร้างค่อยสาเนาะเพื่อแบบว่ามีเงินแล้วมาก่อมาเฮ็ดบาทเดียวระยะตู้บ่มีเนาะก็เลยต้องได้แบบค่อยเฮ็ดเทื่อเล็กเทื่อน้อยก่อไปแน่แล้วน้อยหนึ่งเนาะทุกคนนี่เลย ตู้ก็ได้ก่อ มาแน่แล้วหน่อยหนึ่งคือว่า อันนี้ก็จะตู้จะเฮ็ดเป็นห้องน้ำเลยทุกคน นี่ก็ได้ก่อไปแล้วหน่อยหนึ่งเนาะก็ได้ได้ซ้ำนี้แหละทุกคน นี่ เบิ่งปวก เสา เสาแต่ละอันเนาะทุกคนเนาะ แบบว่ามันเก่ามันหยังแห้งแล้ว มันโดก อีก ประมาณเท่าใดปีบ่ยันบ่ฮอดปีซ้ำนำมันทุกคน มันก็จะหักละมั้งเนี่ย ก็ตู้หาเงินมาอัน เฮ็ดแล้วเสร็จสมบูรณ์ก็ ย้านมีหักก่อนเนาะทุกคน ก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะตู้ก็พยายามสร้างพยายามสาอยู่ช่วงนี้เพราะว่า อันอิงตามงบประมาณตู้นี่แหละมีน้อยก็เฮ็ดน้อยมีหลายก็เฮ็ดหลายแต่ว่าช่วงนี้หั้นก็มีน้อยเนาะก็เฮ็ดน้อยไปก่อนบล็อกเนี่ยตู้สั่งมาอยู่อัน หนึ่งพันก้อนเนาะทุกคนเนาะนี่ ไงจักกล่องไว้อยู่นี่ เบิ่ง คือว่าน้อยๆก็น้อยอีหลีเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า ตามงบคือตู้ว่าหั่นแหละ ก็ได้ซ้ำนี้น้อยเดียวซ้ำนี้เทื่อเล็กเทื่ออันนี้ก็จะเป็นเสาตั้งแต่อันพ่อตู้อันยังบ่ทัน เพิ่นยังบ่ทันเสียยังหยังพุ่นละทุกคนเพิ่นก็ได้ว่า ได้เทเสาเทหยังไว้ว่าว่าสิเฮ็ดสิหยังนะเพิ่นก็แบบว่า มาเสียมาหยังก่อนก็เลยแบบว่าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หยังเลยอันนี้ก็จะเป็นทางหลังเลยทุกคน คาดว่าฮุกเฮือหยังก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆนะทุกคนเนาะเพราะว่าเฮือนซานหยังก็ยังบ่ทันได้แล้วหยังหั้นนะ เจาะลังกะสีก็เก่าแฮงเปเพหลายแล้วนะทุกคนเนาะ ก็เลยพาทุกคนมา เบิ่งนำเดียวเลย ว่ามันมันสิลงอีหลีนะฉันกลัว แล้วตู้ฮักก็เป็นลูกมือนะทุกคนเนาะเพราะว่าในช่าง ที่ทางล่างพุ่น ที่สองคนนะทุกคนเนาะเฮ็ดสองคนก็เลยแบบว่าพอเฮ็ดค่อยทำค่อยสร้างค่อยสาเพิ่นว่า เพราะว่า เพิ่นกำลังซีซีทุกคนเพิ่นกำลังซีซีเพื่อจะเอาเหล็กใส่เอาใส่ให้หยังเหล็กนี่ซีให้หยัง
เทคานเนาะ
ใส่คานเพื่อหยัง
เทคานเพื่อความแน่นหนา
แน่นหนา มันก็สิแน่นหนาอยู่บ่ทุกคนโทษโอกก็ยังได้ ตู้กับมูคือเดียวนะทุกคนแล้วก็อีกนี่ก็ ไม้ที่แบบม้างออกส่วนหนึ่งจากเฮือนครัวนะทุกคน มันกับเป้เพ่หลายเลยทุกคนนี่ แล้วก็ไม้มันก็จะเป็นไม้ร่วมไม้เล็กๆน้อยๆจักไม้อย่างต้นไม้อย่างบ่ฮู้เลย อันนี้ก็จะเป็นเพาะข้างๆแหละคือตู้ถ่ายทุกคนเบิ่งล่ะแม่ก็นั่งอยู่นี่ นั่งแม่เมืองในสร้างของเรา ในสร้างเพิ่นเฮ็ดเนาะ นี่เนาะทุกคนนี่ก็จะเป็นพื้นข้างในมันข้างในเฮือนนั่น ครัวบนตู้อยู่นี่นะนี่ มันก็จะเป็นแบบนี้แบบว่า มันเก่ามันแก่แห้งทุกคน คันเหยียบแบบคันเหยียบแห้งหลายก็ย้านมันหักทุกคน พื้นเปนมันก็แบบนี้เลยนะทุกคนเนาะ นี่ เป็นพาน มันก็มันครัวอย่างมันก็เก่ามันก็ มีปวกมีอย่างขึ้นหลายนะทุกคนเนาะนี่ คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ นี่ปวกมาแห้นมากินหลายแล้วทุกคนเอ้ย สภาพ มันครัวทางเทิงมันก็ เป็นคือเป็นอย่างมันมันก็แบบนี้เลย มันหักมันอย่างนะก็ต้องได้แบบ ซ่อมแซมแปลงนะหนึ่งพอโตก็โตพออย่างก็ ว่าง่ายให้มันอยู่ก็เนาะทุกคนเนาะแบบว่าอันมีเงินมีหยังมาเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าตอนนี้หันกะมีเล็กมีน้อย เฮ็ดเล็กเฮ็ดน้อยคืออันอีแม่เพิ่นว่าว่าคันว่าถ้าให้มีเงินหลายๆมาเฮ็ดแล้วย้านบ่มีเนาะทุกคนเนาะ ก็เลย ต้องได้เฮ็ดเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยหากจักสิแล้วมื้อใดก็ยังบ่ฮู้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าโครงการนั้น เฮ็ดอันเฮือนครัวตู้นี่ก็ ยานยังบ่ส่งสีแล้วไวเดี๋ยวทุกคน ยังโดนตู้เบิ่งค่ะ เสาทางเทิงใหม่กันเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ตู้ถ่ายทุกคนเบิ่งทางลุ่มหัน นี่เสาทางเทิงมันก็ พวกเห็นหลายแล้วทุกคน นี่ เห็นหลายละ นี่ พวกเห็นหลายแล้ว มันดอกเบิดแล้วทุกคน จากมันสิลงมือใดก็ยังบ่ฮู้ซ้ำนี่ เอาใจช่วยอันตู้ช่วยเดียวนะทุกคนนะว่าตู้หันสิเฮ็ดแล้วมือใดแต่ว่าก็ยังสิอีกโดนก็ตู้เว้าหั่นแหละยังอีกโดนเติบนะทุกคนเนาะบ่แล้วง่ายทุกคน เพื่อหาเงินหาคำมาเฮ็ดนี่ก็โดนเติบ แต่ก็บ่เป็นหยังก็ให้กำลังใจตัวเองสู้ๆเข้าไว้ทุกคน นี่เนาะทุกคนเมื่อกี้นี่หันตู้ให้ทุกคนเบิ่งดินบล็อกที่ตู้หัน สั่งไปพันก้อนพันก็ก็ได้อันซ้ำที่ทุกคนเห็นเลยตู้ให้ทุกคนเบิ่ง อันนี้จะเป็นปูน ที่ตู้หันได้สั่งมา เพื่อก่อเพื่ออย่างนะทุกคนเนาะ ก็จะบ่ได้หลายเท่าใดเป๋าหนึ่ง สอง สี่หกแปด เก้าเป๋าเก้าเป๋าสิบเป๋าเนาะทุกคนเนาะก็สิบสิบเอ็ดสิบสองเป๋าเนี่ยทุกคนที่ตู้มันสั่งมาเนาะก็ต้องได้ปกไว้แบบนี้เพราะว่า มันสิให้ ปูนนะมันมันแข็งมันหยังก็ต้องได้ปกอิงตามงบคือเก่าทุกคน งบประมาณตู้มีน้อย ก็เลยต้องได้ สั่งมาหน่อย แล้วก็ดินทรายนะทุกคนนี่ ตู้ก็ได้สั่งดินทรายมาดินทรายนี่ก็ น้อยๆหนึ่งนะทุกคนเนาะกล่องน้อยหนึ่งค่ะแหละ นี่ นี่จะเป็นดินทราย ก็ได้ตีขอบตีผังไว้แปลว่า หมามักขึ้นไปสะไปหยังนะทุกคน ดินทรายปนดินแห่ อยู่ในกล่องเดียวกันเลย ต่อมาก็จะเป็นเหล็ก นี่ เหล็กที่สั่งมาแต่ว่าเหล็กอย่างตู้ก็บ่ฮู้ดอก ก็ซ้ำนี่แหละทุกคนเหล็กที่สั่งมาก็บ่ได้หลายเนาะ ซ้ำงบอิงตามงบประมาณ ที่มีหาหาได้ซ้ำใดก็ซื้อซ้ำนั้นมาเฮ็ดก่อนแม่เพิ่นว่าแนวนั้น ได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้นมา ตู้ก็ได้ทรายไว้หอนทรายเพื่อที่จะมาผสมก่อเนาะทุกคน เฮ็ดบ่หลายเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเงินจ้างนายช่างก็บ่ค่อยมีก็ต้องได้อั่น เฮ็ดเอา ต้องได้เฮ็ดต้องได้ค่อยเฮ็ดเทื่อละน้อยเทื่อละอย่าง เพราะว่าบ่มีไผอัน ซอยแน่เนาะทุกคนเนาะไผกะค่าเวียกค่างานคือไอ้ตายเพิ่นกะบ่อยู่เพิ่นก็ไปเวียกเพิ่นเนาะทุกคน เพิ่นนั่นก็ออกไปปลูกมันต้นเนาะเฮ็ดสวนมันสำปะหลังแบบนี้หั้นนะ ก็ต้องได้อั่นไปเฮ็ดแบบ แบ่งอยู่ไปทุกคนเฮ็ดเวียกคนละเล็กคนละน้อยคันบ่เฮ็ดบ่ซอบ่หาก็บ่ได้เลยเนาะทุกคนเนาะมันก็ จะบ่มีแบบนี้หั้นนะเพราะว่าเราก็อาศัยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน แบบนี้เนาะทุกคนเนาะอากะตู้ก็ขออนุญาต มาแบบคนปูนผสมปูนก่อนทุกคนผสมปูนกับแร่ทรายนี่แหละให้มันเข้าเดียวก็จะมักน้ำไว้นะทุกคนเนาะเพื่อที่จะเตรียมก่อในตอนแรกเพราะว่าตอนนี้ให้กะ จะเป็นเวลาอยู่วัน ใกล้สิเที่ยงแล้วทุกคนใกล้สิแบบพักกินข้าววันสวยข้าวหยังแล้วทุกคนในตอนนี้ก็ได้ แล้วค่อยมาเจอกันตอนแรกซะนะทุกคนเนาะบ้าน มาเริ่มต้นบอเริ่มต้นกับกลับเข้างานทุกคนกลับเข้างานสู่สภาพเดิม เพราะว่านี่ คนแล้วก็มาไว้มา น้ำไว้มันนี้ก็เกี่ยม เกี่ยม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 มัน ผสมเกี่ยมผสมปูนให้มันเข้ากันแล้วก็ย่อไปแล้วก็ ก่อแบบนี้นะทุกคน ว้าทุกคนหลังจาก หิ้วปูนลงมาแล้วรู้สึกว่า ฮ้อนแห้งซะเหลือเกินก็เลยนั่งพักก่อนทุกคนนั่งพักเบิ่งในสร้างเพิ่นก็เพราะว่าคนอัน ผุปูนลงไว้เพิ่นสามอัน นี่เพิ่นก็กำลังก่อ สีไม้ลายมือในการก่อ พอต่อก็ต่อนะทุกคนนี่ งานอยู่บ่ทุกคน คอมเมนต์ใต้คลิปบอกตู้นี่เด้อสีมือพอได้อยู่บ่เพราะว่าเฮ็ดเอง ในชาเพื่อกับ พิธีพิถันขนาดเลย ตู้นั่งพักบึดหนึ่งก็แล้วตู้ก็สิไปขนบล็อก มาอีกเพราะว่า อันนี้จะเป็นบล็อกมือเสานี่ที่ขนมาแล้วนะ บล็อกเขายังอยู่พุ้น ยังบ่ทันได้อันขนมา เพราะยังใส่บล็อกตรงมือเสานี่ก่อนว่าอันเอาอันซีเมนต์ลงมาหันกะ เมื่อยนะทุกคนนะฮ้อนแล้วก็มันหนามึงง่ายไหลไข่ย้อยแดดมันนี่ก็สิประมาณสามสี่สิบองศาพอละมาทุกคน ไม่ว่าแดดเผาแดดฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเลยแหละ นั่งพักผ่อนก็มื้อนึงนะพักผ่อนแล้วจะไปคนบอกบ้านนี่ คนปูนพี่น้อง พี่น้องคนปูนโมแม่นคนบล็อก คนบล็อกคนบล็อกโอ้ย พักผ่อน
ใส่แฮง
โดนแล้วเขาไล่ค่าให้ไปคนบล็อกแล้ว
ใส่แฮงงานเนาะ ใส่แฮงงานคนมื้อนี้ สาวลาวเพิ่นเอาแท้ได้มื้อนี้ได้
อือ
ตั้งใจเฮ็ดน้ำเฮือนน้ำซานเพิ่น
อือ บ่เฮ็ดกับบ่แล้วพี่น้องเอ้ย มามามาคนบล็อกนั่นพี่แมวมันสิได้เอาไว้มามา
หนักก็เอาเบาก็สู้เนาะเพิ่นว่า
ก้อนนี้รู้สึกว่าคือสองอันติดเดียวเลยอันนี้
มันติดเดียว
หนักหนักมากแล้วก็เหือ สังเกตเหือ ฮ้อนแห้งขนาดเลย มาเข้ากดไปตัก
เริ่มหน้าดำละ
ดูลีลาในการขุนซะหน่อย พอกันนะทุกคนนะชาตินี้ตากล้องเขาก็คนบ่แล้วแล้วแหละเขาก็บ่แล้วแล้วแหละ พอแล้วเมื่อย คนดิดบล็อกแล้วถึงคิวนั่งเบิ่งอีกแล้ว เพราะว่าทางคุณก่ออยู่ บล็อกที่ตู้ขนมา ตู้ก็จะได้ นี่ ตู้ขนมา ตู้ก็นั่งเบิ่งแล้วเพราะว่าปูนก็ยังอยู่เนาะจะได้ได้ขึ้นไปสลาวปูนโคลนปูนอีกโอ้ย เหือย้อยเหือย่างฮ้อนแห้งอีหลีทุกคนเลยฮ้อนอีหลีฮ้อนอีโหลเลย ฮ้อนแดดเผาแดดผ่านขนาดแบบ ไหม้ว่าซั่นๆทุกคนแดดแดดเผาไหม้ขนาดเลยมื้อนี้ฮ้อนแถมฮ้อนว่า นั่ง นั่งอัน เบิ่งเพิ่นก็คาดว่าเพิ่นเมื่อยกะ เพิ่นก็บอกแหละไปเอาปูนมาให้แน่เพิ่นก็ว่าไปแน่แล้วก็ได้ไปขนปูนไปตักปูนให้เพิ่นอีกนะทุกคนเนาะ อ่ะบัดนี้ฮันตู้ก็สิได้ขอปิดคลิปก่อนเนาะทุกคนเนาะแต่ก่อนจะจากกันไปก็ขอขอบใจนำทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมสองไอ้น้องสาวลาวคำม่วนเฮาถ้าว่าในคลิปนี้เสียงเนื้อหาภาพบ่ชัดเจนขอโทษขออภัยนำหลายๆ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตู้นี่เด้อเพื่อสิมีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย